Test นะมาเอาผมสวัสดีเหล่าการไฟเตอร์ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Surato kung ขึ้นเอฟเฟกต์ให้ด้วย ไม่เย่แล้วนะผมเราไม่ขี้เกียจพูดละโอเคมาครับผมสำหรับมากันสักทีนะผมสำหรับช่วงของ Deck List หรือ Deck Profile แล้วแต่คุณจะเรียกนะผมผมจะตั้งยังไงก็ไม่รู้นะครับผมมากันที่ Deck Profile นะผมของ Gold Paladin นะผมมากันสักทีนะผมสำหรับในภาค V นะผมเป็น Gold Paladin เป็นของ Bronze Accel นะครับผมราศีพวกเราร้อนนะเป็นเกรดสามผมมี Protect เป็นเอ่อไม่ใช่ Protect มี Gift เป็น Accel นะครับผม Accel ก็คือแถวหน้าบวกหมื่นนะผมใน turn เล่าเป็นช่องพิเศษที่เพิ่มมานะโอเคต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนโอเคเคลียร์นะซึ่งสาย Gold Paladin เนี่ยมันก็จะเป็นของเอ่อคอนเซปต์ลูกเล่นนะผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป็นสาย Superior Ride ได้นะครับผมจากเทคของบอลเอเซลเนาะแล้วก็แห่ wave เยอะนะผมซึ่งสามารถเพิ่ม wave ได้ในเทคอะไรต่างๆนานานะครับผมฟาร์มนอก turn ก็ได้ฟาร์มในตอน main phase ก็ได้ก็ดีนะผมอย่างเช่นซักกาโมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ผมสำหรับ Gold Paladin ทุกภาคอยู่แล้วต้องเรียกเพื่อนได้อยู่แล้วนะผมไม่ว่าจะจากกองจากมือวิธีไหนก็ต้องเรียกมาให้ได้นะผมสำหรับ Gold Paladin โอเคคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ครับผมแห่เยอะเน้น wave นะผมขอเพื่อนได้ซึ่งตัวหลักของเราก็จะเป็นบอลเอเซลแน่นอนครับผมส่วนตัวรองก็จะเป็นซัดกันไหมไอ้ซัดกันโมนะครับผมเล่นเองตบเองนะไม่มีใครเล่นด้วยส่วนนี้ถามว่ามาทำไมนะผมเอามางั้นแหละผมก็เป็นบอลเอเซลเหมือนกันเนาะก็มีพอดีก็เลยเอามายืนด้วยกันนะผมซึ่งถามว่าอันไหนสวยกว่าอ่าก็ต้อง V แล้วส่วนใบนี้ก็ออกไปนะครับผมเอามาแค่ยืมยืมยืมมาเฉยๆนะผมแต่ถ้าไม่มีเขาในอดีตก็ไม่มีตัวเขาในปัจจุบันเนี่ยเราเท่ไปอีกนะโอเคเขานอกเรื่องกันไปไกลแล้วต้องบอกกันเลยว่าการจัด deck เนี่ยไม่มีผิดนะครับผมไม่มีใครถูกไม่มีใคร fix ยังไงจะใส่ยังไงก็แล้วแต่คุณจัดด้วยใจมันถึงจะเป็น deck ของเรานะผมคำนี้ไม่ได้ยิน deck profile ก็ไม่ใช่แล้วนะโอเคไปกันที่ใบแรกนะผมไปกันอย่างรวดเร็วเนาะมากันที่เกรดสามใบแรกครับผมแน่นอนไม่ใส่เขาก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็น deck ของเขานะครับผมสำหรับราศีพวกเราร้อนบรอนเอเซลนั่นเองเป็นเกรดสามมี Accel เป็น power หมื่นสองนะครับผมมีสองความสามารถมาอาจจะพูดกันยาวนิดนึงมีข้อสองความสามารถผมแอคจากบนมือนะคุณสามารถทิ้งอ่าถ้าคุณมีทั้งสุดยอดสวินเบอร์แมนและอัศวินผู้พร้อมกาเลตอยู่บนช่อง V หรือช่อง rear ของคุณนะครับผมเบอร์แมนกับกาเลตเนี่ยจะอยู่ไหนก็ได้นะครับผมจะอยู่ V หรือ V หรือ R แวนหรือ rear ก็ได้นะครับผม soul blast ราศีเพิงฝึกหัดคลิปนะครับผมซึ่งก็เป็นใบเริ่มของเราเนาะโอเคเดี๋ยวพวกกาเลตเบอร์แมนเดี๋ยวผมจะให้ดูที่หลังนะครับผมสามารถรายการใบนี้ในสภาพ stand ได้แล้วถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าเกรดสองเกรดหนึ่งเกรดศูนย์ drive จะลบหนึ่งจนจบ turn แค่จบ turn นะ turn ที่ลงนะ drive จะลบ โอเคอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมเมื่อการที่โจมตีคุณสามารถ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบลงช่อง R ได้ แค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้จั่วคืนไม่ได้อะไรนะผมซึ่งไอ้ถามว่าสองเนี่ยเวลาที่ call จากมือมันจะนับเป็นการ call จากมือนะครับผมซึ่งของไอ้พวกซักกาโมซักกันโมวิวงวิเวียนแล้วก็สามารถใช้เทคต่อเนื่องได้นะผมดินดงดินเดนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้เทคต่อเนื่องได้นะครับผมโอเคไปทำความเข้าใจกับอ่า text jump ride นี่กันก่อนนะครับห้า combo jump ride นะคลิปนี้เราก็จะเอาแทรกไว้เนาะตามที่คุยกันไว้เมื่อกี้นะครับผม เราก็จะเอาไปแทรกไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับผม combo combo ที่เรียกเอาเรียกกันง่ายว่า jump ride นะ jump ride นะครับผมหรือจะเรียก superior ride ก็ได้ อ่ะเรียกกันง่ายๆผม superior ride หรือว่า jump ride นั่นแหละครับผม นะสำหรับของบอลเอเซลเนาะ เทคบอลเอเซลก็อย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมก็ต้องมีกาเลตเบอร์แมนนะครับผมแล้วก็ soul blast คลิปนะผมจะ superior ride ได้ถ้าคู่แข่งเกรดสองได้ลบหนึ่งครับผม อ่ะคลิปคือใบนี้นะครับผมอ่ะ turn แรกก็ไม่มีแล้วผม ride ride ทับไปก่อนเนาะให้เป็นเกรดสองให้ได้ก่อน ride ผมพอถึงเข้า turn เราปุ๊บเราก็จะ ride เป็นเบอร์แมนนะครับผมจอสวินเบอร์แมนใช้งาน skill ครับผมเมื่อลงชาร์จจากมือนะครับผมเมื่อลงจากมือ ทิ้งมือหนึ่งหากาเลตนะครับผมแล้วก็จะทิ้งมือไปอ่ะสมมติทิ้งมือไปแล้วนะครับผมทิ้งไป ไปหากาเลตลงมาครับผมกาเลตลงจะบาสบวกหมื่นก็ได้หรือไม่บวกก็แล้วแต่นะผมอ่ะพอมีครบสองใบแล้วมีเบอร์แมนมีกาเลต soul อย่าเพิ่ง soul ออกนะต้องเก็บไว้ก่อนนะผมแล้วก็จะ ride เป็นราศีพวกเราร้อนบอลเอเซลจากบนมือจาก skill ได้นะผมนี่ มีแวนเลียบอลเอเซล ไม่ใช่เบอร์แมนหรือกาเลตนะผม soul blast คลิปแล้วก็เราต้องบอกเขาก่อนนะว่า superior ride ครับผมจากบนมือนะไม่นั้นอยู่ดีลงมา ride ไม่ได้นะผม soul blast นะผมแต่เขาน่าจะรู้แล้วเห็นเบอร์แมนกาเลตลงมาอย่างเงี้ยนะผมเขาก็น่าจะรู้แล้วว่าจะ superior ride นะผม อ่ะ superior ครับผมเป็นราศีพวกเราร้อนบรอนเอเซล soul blast ย้ำว่า soul blast คลิปนะครับผม แล้วก็เอา gift ไปนะผม Imaginary Gift เป็น Accel นะครับผม ประมาณนี้ครับผมหลักๆก็เล่นก็ก็มี ซึ่งมันไม่เหมือนภาคก่อนนะภาคก่อนต้องมีกาเลตอยู่ในบอร์ดด้วยนะก็มีเหมือนกันแหละแต่ว่าเบอร์แมนเนี่ยมันหาได้นะผมมันก็ลงมาปุ๊บขอแค่หลักๆเนี่ยถ้าจะโดด superior ride นะผมก็มีแค่สองใบเนี่ยบนมือก็พอแล้วนะผม ride มาทิ้งมือหนึ่งก็ call กาเลตมาเนี่ยมันก็มีกาเลตแล้วมันก็โดดจากมือไปเลยนะผม เก็บ soul ไว้ดีๆก่อนนะแนะนำว่าให้ superior ride เสร็จก่อนจะใช้ท่า soul blast อะไรหลังจาก superior ride เสร็จแล้วค่อยใช้นะผมอย่าเพิ่งไปใช้ก่อนเลยนะผมมันไม่คุ้มนะ เพราะถ้าเราเล่น superior ก่อนเลยเนี่ยมันจะมีแค่ไม่มีอะไรนะผมถ้าเราเปิด อะไรอะ ตีฮิตเปิด call อ่าดินเดนมานะผมสมมุตินะสมมุตินี่ตีฮิต แล้วเปิด call ดินเดนมานะผม อ่ะดินเดนเกรดเท่ากันเนาะก็ call ได้แล้วก็ soul blast จั่วเงี้ยอย่าพึ่งนะผมอย่าพึ่งไปรีบร้อนอย่าพึ่งไปทำนะผมแนะนำว่า superior ride ไปก่อนนะผม แล้วค่อยไปทำเทคอะไรที่หลังเอาดีกว่าเนาะเพราะว่าเน้นเล่นเกมเร็วครับผมเน้น wave เยอะๆไปก่อน นะสำหรับบอลเซลก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับซ่า superior ride นะผมไปดูคลิปกันต่อได้เลยเย่ โอเค เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการแทรก text jump ride ไปให้แล้วนะครับผม ซึ่งก็ไม่อยากจะแนะนำทีเดียวเนาะไม่นั้นคลิปมันจะยืดยาวนะผมก็เลยแทรกเข้าไปนะผม ซึ่งโอเค น่าจะจำเคลียร์กันแล้วนะผมสำหรับ text Superior Ride นะ ผมก็เรียก jump ride กับ Superior Ride สลับกันอย่างนี้แหละนะโอเค ไปเกรดสามใส่ไปหมดสี่ใบ เออไม่ใช่ดิ เกรดสามใบแรกผมใส่สี่ใบ เกรดสามใบต่อไปครับผมเป็นพายุแห่งสนามรบซัดกันไหมนะ เล่นไปแล้วก็เล่นอีกนะเป็นเกรดสามมี Accel เหมือนกันยืน van ยืน rear เก่งหมดนะครับผม เก่งหรือเปล่าไม่รู้นะไม่เก่งเท่าบอลเซลนั่นแหละ หลักๆก็เป็นตัวเอามายืนข้างครับผมมีหนึ่งความสามารถเนาะ auto van rear เมื่อการที่ลงสนามจากบนมือสามารถ soul blast หนึ่ง soul blast นะ soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบ และ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง R จากบนมือเอ่อ soul blast หนึ่งเมื่อการที่ถูกลงจากมือ จะสามารถลงจาก text ของบอลเอเซลก็ได้ เพราะมันจะนับเป็นการ call จากมือนะผม แล้วก็ soul blast จั่ว จั่วเสร็จต้อง call นะ ไม่ใช่จั่วขึ้นไปฟรีๆนะ และ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะผม ซึ่งไอใบที่ call จะถูกถูก call จากซัดกาโมเหมือนกันเนี่ย ก็จะถูกนับว่าเป็น call จากมือนะผม มันก็จะไปเทคใช้เทคอะไรได้ต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับผมหลักๆโกบดิงก็เล่นประมาณนี้ แห่ wave deck เยอะนะผม call ปั๊ม wave ไปเรื่อยๆนะผม เรื่อยๆ ไม่ใช่เรื่อยๆ ทั้งหมดสี่ใบ เกรดสามใบสุดท้ายผม deck บอกกันเลยว่าไม่ใส่เพลินอนะผมไม่มี soul ให้เพลินอเล่นอย่างแน่นอนนะ ไม่พูดกันเยอะน่าจะรู้กันอยู่แล้วเอ่อชื่ออะไรวะอ่ะผมเรียกสแลปสแคปแล้วก็เหลืองนะผม <laughs> เป็นเกรดสามไม่มี gift นะผมยืน van ลำบากนิดนึงเนาะมีสองความเอ่อมีหนึ่งความสามารถผมใช้ได้งานสองช่องเนาะมี van กับ rear เมื่อการที่โจมตีผมเขาคือ counter blast หนึ่ง call การ์ดจากมือคนหนึ่งใบลงช่อง R unit นี้บวกห้าพันเอามาเพิ่ม wave ได้ผมไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะผมหลักๆก็ให้ยืน rear แล้วก็เพิ่ม wave ไปนะผมเพราะมันใช้งานได้สองช่องเนาะเหมือนเดิมครับผมถูก call จากมือความสามารถอะไรก็จะเกิดหมดนับเป็นการ call จากมือนะครับผมเกรดสามหมดเก้าใบจะเพิ่มจะลดยังไงลองปรับเปลี่ยนดูกันได้นะผมแต่แนะนำประมาณนี้ก็ดีแล้วแหละส่วนเพนอมันค่อนข้างที่จะ deck นี้ค่อนข้างที่จะกิน soul เยอะนะผมเลยไม่ใส่เพลินอเนาะซึ่งหลังๆก็ถ้ามีอะไรยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะผมแต่แนะนำว่าเล่นแบบนี้ไปก่อนนะผมรอมีอะไรมาเสริมก่อนค่อยใส่เพลินอเข้าไปนะผมแบบไม่ใช้ soul เยอะอะไรเงี้ยหรือไปรอเล่นแบบสายเพลินอโดยตรงมันจะมีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมาที่เกรดสองครับผมเกรดสองใบแรกแน่นอนครับผมถ้าเล่นบอลเซลก็ต้องมีสุดยอดสวินเบอร์แมนเป็นเกรดสอง shield ห้าพัน power เก้าพันนะผมมีสองความสามารถเอ่อขออภัยในไอ้ฟอยล์นะผมเพราะมันฟอยล์หน้ากล่องเนาะผมก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงนะผมเอ่อมันอาจจะมืดนิดนึงนะเอ่อมีสองความสามารถผม auto vanguard rear guard เมื่อการที่ลงสนามจากบนมือเห็นไหมพอเราลงจากมือปุ๊บมันก็ใช้งานเทคของเอ่อไอ้พวกนี้ได้นะครับผมทิ้งการ์ดมือหนึ่งคนหนึ่งใบค้นหาสุดยอดสวินเอ่ออัศวินผู้พร้อมกาเลตนะผมก็จะเป็นหาเกรดหนึ่งกาเลตนะผมสามหน่อนี้นะผมเหมือนสามหน่อของบัดดี้ไฟเลยนะสามหน่อนี้ต้องมาด้วยกันนะผมนี่ก็จะเป็นยอดเอ่ออัศวินผู้พร้อมกาเลตนะผมนี่นะใบนี้นะเมื่อนั้นลงช่อง call การ์ดเมื่อนั้นลงช่อง R นะผมแล้วสลับกองการ์ดคุณเนาะแล้วก็ auto ผมมีหนึ่งความสามารถเมื่อการ์ดนี้ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดของคุณ unit นี้บวก สามพัน จนจบ turn เอ่อเมื่อลงจากความสามารถนะผมมันจะตีเอ่อมันจะบวกเป็นพาวเป็น หมื่นสองพัน เนาะซึ่งลงจากบอลเซลลงจากซากาโมอะไรมันก็บวก หมื่นสองพัน แล้วแหละมันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ทิ้งมาหนึ่งหากาเลตมาอะไรนะผมแล้วก็ลำไทกาเลตต่อไปไม่มีอะไรนะผมใส่หมดสี่ใบ เกรดสองใบต่อไปครับผมสำหรับคันธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนนักธนูดิคันธนูอะไรล่ะผมใส่วิเวียนแค่สามนะผมเพราะ deck ค่อนข้างที่ใช้ soul เยอะเนาะวิเวียนถ้าบางที soul เราหมดเนี่ยก็แทบไม่มีจะประโยชน์อะไรเลยผมสำหรับน้องเนาะก็เลยมันก็เลยใส่ไปแค่สามใบพอจะเปจะเพิ่มจะลดได้นะผมไม่มีใคร fix ไว้เนาะเป็นเกรดสอง shield ห้าเออ shield ห้าพัน power เก้าพันมีสองเออมีหนึ่งความสามารถใช้งานได้สองช่อง van rear เมื่อการนี้ลงสนามจากบนมือคุณ cost คือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งดูการ์ดสามใบบน call หนึ่งใบลงช่อง R ที่เหลือเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณเรียงไว้ใต้กองนะไม่สับไม่อะไรนะผม unit นี้บวกสามพันเอ่อถ้าลงจากมือปุ๊บแล้วก็ counter blast soul นะผมเอามาเพิ่ม wave ได้อีกเนาะก็บวกอีกสามพันด้วยมันก็จะตีสองหมื่นสองยืนถ้ายืน Accel นะจะตีสองหมื่นสองถ้ายืนธรรมดาก็หมื่นสองนะครับผมสามพันจบ turn ค่อนข้างใช้ soul เยอะผมเลยใส่ไปแค่สามใบเกรดสามใบถัดไอเกรดสองใบถัดไปนะผมสำหรับอัศวินแห่งความกล้าหาญทอนุสนะครับผมเป็นเกรดสอง shield ห้าพัน power เก้าพันนะครับผมมีหนึ่งความสามารถเนาะเป็น front rear guard ถ้าถ้าใน soul คุณมีการ์ดหนึ่งใบนะผม unit นี้บวกสามพันถ้าใน soul คุณมีศูนย์ใบจะบวกแปดพันแทนสามพันนะผมก็จะยืนหมื่นเจ็ดนะครับผมตีหมื่นเจ็ดเออไม่ boost ดิเกรดสอง boost ไม่ได้ก็จะตีหมื่นเจ็ดนะครับผมบวกสามถ้าไม่มี soul นะมันจะบวกแปดพันก็เป็นหมื่นเจ็ดใช่ปะวะเก้าเก้าแปดเก้าเก้าสิบแปดเออเจ็ดเออหมื่นเจ็ดส่วนถ้ามีใบดึงครับผมมันจะบวกสามพันเนาะซึ่งมันบวกตลอดนะไม่ได้บอกว่าต้อง turn เรานะผมมันก็จะยืนหมื่นเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมคู่แข่งจะตัด rear เราค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับผมซึ่ง deck เนี้ยมาใช้ soul เยอะอยู่แล้วค่อนข้างที่จะศูนย์ใบได้แทบทุกตาอยู่แล้วนะครับผมนะผมมันก็จะบวกหมื่นเจ็ดก็จะเป็นหมื่นเจ็ดนะครับผมมันจะบวกแปดพันซึ่งเหลือใบหนึ่งนี่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้เยอะมากนะครับผมเพราะมัน soul ดูที่ผ่านมาดินั่นก็ soul เอ่ออะไรซากาโมก็ soul นะครับผมเบอร์แมนเอ่อวิเวียนมั่งอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีตัวให้ soul ได้อีกเยอะนะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะดีนะผมใส่หมดสามใบหมื่นเจ็ดเนาะเกรดสองต่อไปนะผมกับล็อบอะไรล็อบเยียชูเตอร์นะครับผมอ่ะผิดขออภัยนะผมเป็นเกรดสอง shield ห้าพัน power เก้าพันมีหนึ่งความสามารถ auto จากบนมือเท่านั้นนะครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรดสองหรือสูงกว่าของคุณทำการโจมตี vanguard ของคุณนะผมเกรดสองหรือสูงกว่าย้ำนะครับผม counter blast หนึ่ง call การ์ดนี้ในช่อง R unit บวกห้าพันจนจบ turn นะผมเอามาโดดหลังจาก van ตีเสร็จนะครับผมเอ่อ van ตีเสร็จเนี่ยเวลาเช็คได้ front เนี่ยมันจะบวกตอนที่อยู่ unit ที่อยู่นะครับผมซึ่งตอนน้องโดดมาเนี่ยมันจะไม่ได้ผลจาก front นะครับผมก็เลยใส่แค่สองใบพอเนาะเอามาโดดแบบ superior เอ่อเซอร์ไพรส์นะผม surprise superior ไม่ใช่ท่าเทคอะไรนะแค่เอามาเซอร์ไพรส์เฉยๆนะใส่เพื่อรวมมือครับผมลงช่อง R ลงทับ Accel ไปก็ได้สมมติ Accel ตีหมดแล้วเราก็ลงทับก็จะยืมหมื่นเก้านะผมบวกอีกห้าพันสองหมื่นสี่ก็ตี front เข้าแล้วนะผมโอเคใส่หมดสองใบพอจะเพิ่มจะลดได้ครับผมปรับเปลี่ยนดูกันได้เกรดสองทั้งหมดสิบสองใบแล้วก็ว่าสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเออนั่นแหละ ไปไปกันที่เกรดสาม เก็บเยอะเร็วนะครับผม เกรดสามอะไรเกรดหนึ่งเด้ มากันที่เกรดหนึ่งครับโยม ครับยมครับยม แน่นอนครับผมมีบอลเอเซลมีเบอร์แมนก็ต้องมีกาเลตแน่นอนครับผมมากันสามหน่อนึกว่ากาแคทกาด็อกนะครับผม เป็น อัศวินเพียบพร้อมกาเลตนะครับผมเป็นเกรดหนึ่ง shield หนึ่งหมื่น power แปดพันมีหนึ่งความสามารถนะผมใช้งานได้ช่องเดียวคือช่อง rear auto rear guard นะผมเมื่อการนี้ลงความลงด้วย ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดของคุณ counter blast หนึ่ง unit ที่บวกหมื่นจนจบ turn ค่าความสามารถน่าจะรู้แล้วนะผมว่า superior call จากไหนก็ได้นะผม call จากวิเวียน call จากเบอร์แมนจากบอลเอเซลอะไรซักกะโมซักกะโมมันก็คาบาสปุ๊บมันก็บวกหมื่นเลยง่ายๆผมเพราะเป็นค่า cost หรือความสามารถเนาะ ใส่หมดสี่ใบแน่นอนตัวหลักของเรา อ่าเห็นไปแล้วล่ะเกณฑ์หนึ่งใบต่อไปนะครับผมสำหรับ นักดาบปีศาจนะผมเฮลกัน เป็นเกรดหนึ่ง shield หนึ่งหมื่น power แปดพันนะผมมีหนึ่งความสามารถใช้งานได้สองช่อง เมื่อ vanguard คุณโจมตีฮิตนะผม vanguard ของคุณตีฮิตนะดูการ์ดใบบนสุดของกองนะผมคุณสามารถ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า ของคุณจากหนึ่งใบนั้นที่เปิดนะครับผม call ลงช่อง R ได้ถ้าคุณ call retire การ์ดใบนี้นะผมจากช่อง rear guard ของคุณหนึ่งใบนะผมช่อง rear guard นะหนึ่งใบ แล้วก็มีวงเล็บครับผมถ้าไม่สามารถ call ได้ให้วางการ์ดที่ดูนั้นไว้ที่เดิมนะผม เหมือนเป็นการพยากรณ์ตัวเองได้นะผมว่าเออใบนี้มันเป็นยังไงถ้าไม่สามารถ call ได้ก็วางทิ้งไว้นะครับผมเนาะซึ่งมันบอกว่าถ้า vanguard คุณตีฮิตแล้วก็มีช่องงานที่ช่อง van ด้วยนะผมซึ่งถ้า ride เป็น ride แรกเนี่ยแล้วก็ตีปุ๊บ แล้วเราก็เปิดนะผม อ่าสมมุติเปิดได้เกรดหนึ่งนะผมแล้วก็ call ลงมานะเพราะมันไม่ต้องเสียอะไรเพราะมันยืน van นะครับผม ใช่มันยืน van มันไม่ต้องเสียอะไร ส่วนถ้าถ้ามันยืน rear นะผมแล้วก็ต้อง retire หนึ่งใบนะผมหลักๆเอามาเล่น wave แรกครับผมสำหรับ เอ่อเฮลไกเนี่ยหรือหลังๆไปก็อาจจะมีประโยชน์หน่อยนะครับผม แล้วแต่พิจารณาถ้า combo กันเองนะครับผมใส่หมดสี่ใบแน่นอนเพราะว่าเกรดหนึ่งใบอื่นไม่ไม่มีอะไรน่าใส่อีกแล้วนะครับผมเกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผมผู้รับฟังความจริงดินเรน เป็นเกรดหนึ่ง shield หนึ่งหมื่น power เจ็ดพันนะครับผม มีหนึ่งความสามารถ auto rear guard ผมเมื่อการที่ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถการของคุณ สามารถ soul blast และจั่วหนึ่ง ย้ำว่า soul blast และจั่วหนึ่งหรือ counter charge และบวก สามพัน นะครับผมความสามารถนี่แยกกันนะถ้า soul blast คุณจะได้จั่วถ้า counter charge คุณได้ สามพัน จนจบ turn ลงค่า cost และความสามารถหลักๆเอามาเล่นซักกันโมครับผมแล้วก็ soul อีกหนึ่งได้จั่วอีกหนึ่งนะ หลักๆประมาณนี้ครับผมสำหรับ เอ่อโครง deck เนาะไปดู trigger กันก่อนดีกว่า trigger นี่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ fix อะไรนะผมสำหรับ trigger เนาะใบแรกครับผมใบเริ่มแน่นอนใช้เป็นคลิปอยู่แล้ว เพราะเรามาเล่น superior ride นะครับผม ที่เราจะ fix ตรง trigger ก็จะมีอยู่แค่ heal นะครับผม heal สี่นะครับผม แน่นอน fix fix แค่นี้แหละที่เหลือ หลักๆเอ่อถ้าจะเล่น พี จี นะถ้าเล่น fix อีกใบก็ได้อะเป็นดอ พี จี นะผมอันนี้คือ fix ละ เนี่ยสองใบเนี้ย heal กับดอเนี่ยอย่างละสี่เนี่ยคือ fix แล้วนะผม ส่วนไอใบที่เหลือหกใบสุดท้ายนี่ แล้วแต่คุณเลยนะผมผมจะใส่เป็น front นะผม front สาม หกนะผม แล้วก็เป็น draw หก ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระนะผม แล้วแต่คุณจะจัดยังไงนะผม ผมเน้นแบบแอบเล่นมือนิดนึงนะผม แล้วก็เน้นแบบแถวหน้าอย่างเดียวเนาะ ซึ่งถ้าคุณใส่คีเนี่ย deck เนี่ยมันหลาย wave นะครับผม ซึ่งถ้าเราเปิดดันเปิดเจอคีแล้วคู่แข่งแบบตก trigger ถ้าตกได้สองใบเนี่ยเราก็ทั้งบอร์ดแห้งแล้วแหละ นะเราก็จะทำการตีอะไรต่อไม่ได้ ซึ่งแนะนำว่าใส่เป็น front ดีกว่า แล้วแต่ครับผมส่วนตัว ส่วนใครที่จะเล่นเกมเร็วแบบวัดวัดกันไปเลยนะผมก็คีคีไปเลยก็ได้ แล้วก็ front front อาจจะเป็นคีสักสองติดไว้สักหน่อยก็ได้ผม นะ แล้วก็เป็น draw สี่ front หกอะไรก็ได้นะครับผม ครับประมาณนี้ครับผมสำหรับที่จะแนะนำใน trigger เนาะ ซึ่งข้างปรับเปลี่ยนไงก็ลองพิจารณาดูกันได้นะครับผม แต่ที่ fix ก็คือข้างบนนะ ส่วนข้างล่างนี้แล้วแต่เลยนะครับผม จะ front ยังไงก็ได้นะครับผม ไปดูสาธิตการเล่นกันเลยดีกว่า
รอสุรศักดิ์ครู่เดี๋ยวมา
มาสู่วิธีการสาธิตการเล่นเกินก่อนก่อนเริ่มนะครับผมวิธีการสาธิตการเล่นเป็นการที่ผมลองแล้วนะครับผม work ไม่ work ไงพวกคุณเป็นคนเป็นคนพิจารณาตัดสินใจเล่นตามกันเองได้นะครับผมเป็นแค่แนวทางเนาะอาจจะแนะนำไม่หมดหรอกเพราะว่าเอ่อ combo มันค่อนข้างแล้วแต่คนจะคิดได้นะผมว่าลงไปนี้ยังไงไปนี้ทำ wave ตอนไหนดีนะครับผมซึ่งถ้าแนะนำทั้งวันก็ไม่หมดแล้วครับผมผมเองก็อาจจะรู้ไม่หมดด้วยนะแค่แค่บางใบที่จะแนะนำได้นะผมหลักๆที่เล่นกันนะผมก็จะเป็นของบอลเอเซล นะผมเล่นคู่กับพายุแห่งสนามรบซัดกันไหมซัดกันโมเล่นอีกแล้วมุกเดิมอีกแล้วนะครับผม โอเคเพราะว่าเราก็จะบอร์ดโล่งๆไปก่อนเนาะก็จะมี Accel ครับผมถ้า ride เป็นบอลเอเซลเนาะ อาจจะพูดไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะผมต้องใช้จินตนาการนิดนึงเนาะ ไม่เห็นขออภัยนะครับผมผมไว้พยายามตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ call board ไปตามภาษานะผมใช้อะไรให้หมดหมดไปก่อนเนาะก็ call call ไปครับผมมีอะไรก็ call ไป นะ ถ้าเราจะเน้น wave นะครับผมอ่ะ call call ไปเถอะนะครับผม อ่ะเล่นของซักกัมเออเล่นของท่าบอลเอเซลคู่กับซักกันไหมซักกันโมเล่นอีกอะซักกันโมก่อนนะครับผม ก็จะเป็นท่าที่แนะนำก็จะเป็นเอ่อ ให้ซักกันโมตีเอ่อให้ van ตีครับผมเมื่อบอลเอเซลตีนะครับผมมันสามารถ call มือหนึ่งใบได้และการที่ call นะผมจะถือว่าถูก call จากมือเนาะ เพราะมันเป็นการ call จากมือนะครับผมแล้วก็จะ call ซักกันโมนะครับผมแล้วก็ soul blast ซักกันโมผมได้จั่วหนึ่งแล้วก็ call หนึ่งใบลงช่อง rear นะครับผมแล้วก็จะไป call ดินเรนนะครับผมได้หนึ่งใบนะบนมือได้หนึ่งใบแล้วแล้วก็จะไป call ดินเดนพอดินเดนลงปุ๊บเราก็ใช้ text ของ soul blast อีกก็ได้จะจะจั่วหรือว่าเขาจะชาร์จแล้วก็บวก สามพัน ถ้าเอาจะเอามือก็ soul charge แล้วก็จั่วไปให้ใช้ soul ให้มันหมดนะครับผม แล้วมันก็จะทำให้เอ่อไอตัวเนี้ยที่จะลงถัดมาหรือลงจากความสามารถอะไรอื่นๆเนี่ยมันก็จะบวก อีก แปดพัน ก็จะยืม หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมถ้าเราใช้ soul หมดแล้วนะ หลักๆก็หมดแล้วผม soul blast ของคลิปแล้วก็เหลือหนึ่งเหลือสองเหลือกาเลต ใช่ไหมเหลือพวกเกรดหนึ่งแล้วก็เกรดสองเบอร์แมนก็เหลือสองใบลงปุ๊บ ลงซักกาโมเหลือหนึ่งใบลง ดินเดนเหลืออีกหนึ่งใบก็หมดแหละอันนี้ก็จะเป็น หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะผมอ่ะสมมุติเราขอไปช่องนี้นะขอเปลี่ยนที่นะ นี่มันก็จะเป็น หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับผมสำหรับช่องนี้เนาะ โอเคผมว่าก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับซากันโมเนาะซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคนะผมสำหรับถ้าของเอ่อของซากาโมกับดินเดนะผม มันก็ขายใน My Turn แล้วนะแบบฟอยล์เดี๋ยวผมก็ไปจัดนะผมใครที่อยากได้ไงก็หาสับซองกันได้นะผมไม่ ไม่ได้ fix อยู่แล้วนะซึ่งสองตัวนี้ใช้ยาวครับผมใช้ได้ยาวนะผม ไปไปดู combo ต่อไปกันเลยดีกว่า
รอสุรศักดิ์ครู่เดี๋ยวมา
มาเมื่อกี้บอลเซลซักกันโมไปแล้วนะผมเราจะมาบอลเซลบวกซักกันโมบวกไอ้กรงเล็บเหลืองนะครับผม แล้วก็ตีไปครับผมอันนี้ยังไม่มีบอร์ดเลยนะเล่นตามที่มีไปก่อนนะครับผมก็บอลเซลตีแล้วก็ call มาครับผมซักกาโมแล้วก็ soul blast call เป็น พ่อหนุ่มเหลืองนี่ก็ได้นะครับผมแล้ว unit อ่าไม่ได้บวกอะไรนะครับผมแล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ตีครับผม blast call มือหนึ่งใบลงช่อง R สมมติอ่าเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งสมมติตีแล้วนะผมให้ซักกาโมตีต่อไปเลย นะแล้วก็ให้นี่ตี blast ครับผม call หนึ่งใบแล้วก็จะไป call แนะนำนะผมก็จะเป็น เอ่อวิเวียนก็ดีนะผมเบอร์แมนก็ได้ แนะนำแนะนำก็ประมาณสองใบนี้นะผมหรือจะไปลงซักกาโมอีกใบก็ได้ถ้าจะจั่วอีกนะครับผมใช่ไหมค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายนะผมสำหรับการ์ดใบนี้เนาะ อ่าไอพหนุ่มกรงเล็บเหลืองเนี่ยนะครับผมอ่าสมมติเป็น call เป็นวิเวียนนะผมเทคของวิเวียนนะผมเมื่อลงจากมืออ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพ เมื่อลงจากมือนะผม counter blast soul blast call การ์ดสามดูการ์ดสามใบสุด call หนึ่งใบที่เหลือใต้กล่อง unit บวกสามพันก็สมมติเปิดเปิดไปได้นะผมแล้วก็จะไปเปิดลงเป็นโบโบแมนก็ได้นะผมเบอร์แมนลงจากความสามารถค่า cost บวกอีกสามพัน ก็ตีหมื่นสองแหละสมมติเช็คได้ front อีกก็สองหมื่นสองแหละ นะครับผม ค่อนข้างจะประมาณนี้ผมถ้าลงเบอร์แมนได้ปุ๊บเออเบอร์แมนนี้ต้องลงจากมือไม่ได้นะผมหรือถ้าจะไป call เบอร์แมนอ่ะจากเทคของกรงเล็บเหลืองนะ ลงครับผมทิ้งมือหนึ่งอ่ะทิ้งไปทิ้งมือปุ๊บหากาเลตมา เอ่อสมมติคู่แข่งยังเป็นเกรดสองเกรดหนึ่งอยู่อะไรนะผมแล้วก็ลงเบอร์เอ่อกาเลตไปบาร์ครับผมบวกหนึ่งหมื่นเห็นไหมก็ง่ายๆครับผมบวกหนึ่งหมื่นแล้วก็ตีหมื่นแปดไอช่องนี้ก็ตีสองหมื่นสองละเพราะว่ามันลงจากความสามารถด้วยนะผมของนี่ความสามารถหรือค่าคอนะผมก็บวกอีกสามพันก็ตีสองหมื่นสองแล้วยืน Accel นะฟาดไปกาเลตก็อีกหมื่นแปดผมแค่นี้นะครับผมหลักๆมันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะครับผมมันก็อยู่ที่ว่ามือคุณจะมียังไงนะผมเราจะโดดตอน wave ไหนตอนคู่แข่งตกที่กี่ใบแล้วนะผมเราตีเข้าไหมจะกี่ wave เช็คได้ front ไหมนะผมอยู่ที่ว่าตอนนั้นสถานการณ์คุณจะเป็นยังไงนะผมอยู่จะเล่นยังไง แต่ถ้าแนะนำหลักๆก็ซักกาโมกับดินเดนเนี่ยนะผมเพิ่มมือเนาะ ส่วนไอ้ไอ้บอลเซลเนี่ยเอามาเพิ่ม wave ให้กับใบอื่นได้ตัวนี้ก็เพิ่ม wave ได้ ลงวิเวียนวิเวียนลงจากมือนะผมอ่ะก็เพิ่ม wave ได้อีกกาเลตลงจากค่าคอร์สก็บาสบวกหมื่นได้อีกซึ่งมันเป็นท่าที่หลากหลายมากนะผมแนะนำวันนี้ก็ไม่หมดหรอก ส่วนนี้ถ้า van จบการต่อสู้ที่ตีนะผมก็ดีดลงมานะผมก็ อ่ะ van ตีตีเสร็จสมมุติไม่มีอะไรแล้วแบบตีตีไปหมดแล้วนะผมสมมุตินะว่าตีหมดแล้วแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ van ตีผมแล้วก็โดด Accel ว่างก็ได้หรือจะ call ทับ Accel ไปเลยก็ได้แล้วแต่นะผมอยู่ที่ว่าจะเล่นยังไง โอเคนะผมสำหรับคลิปของบอลเซลนี่แนะนำกันไม่หมดอยู่แล้วนะเพราะว่ามันอยู่สถานการณ์บนมือคุณด้วยว่าจะมีอะไรยังไงเล่นนะผม ของบอลเอเซลก็ประมาณนี้ครับผมนะ ซึ่งถ้าใครมีข้อเออมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมใครจะมีวิธีทางแนวไหนนะผมเล่นยังไง work ยังไงอย่างนี้ work กว่านะผมก็เลยลองเล่นอย่างนี้ก็ได้หมดนะผมไม่มีใคร fix ไว้นะผมว่าต้องเล่นอย่างนี้ผมแค่เป็นวิธีทางแนะนำนิดนึงเฉยๆนะ ซึ่งเอ่อสองคนเนี้ยอย่าลืมไปหาฟอยล์นะครับผมสวยมากใช้ได้อีกยาวนะผมคุ้มคุ้มคุ้มค่าการเก็บ <laughs> โอเคนะผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะส่วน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 ไม่ใช่ส่วน ส่วนไม่ใช่ส่วนนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็ bye ไม่มีอะไรละใครชอบคลิปนี้ผมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมให้กับ Surato kung ด้วยนะ bye สำหรับคลิปวันนี้ซาโยนาระ